อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีถิ่นที่อยู่และแหล่งอาหารที่เหมาะสมกับสัตว์ป่าเกือบทุกชนิด แต่การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าเป็นทุ่งหญ้าทำให้สัตว์กินพืชจำพวกกวางป่า เก้ง มีจำนวนเพิ่มขึ้น และพบว่าสัตว์ป่าหลายชนิดสูญเสียสัญชาตญาณป่า เมื่อฝูงลิงออกมาจับกลุ่มตามถนน ดักรอรถยนต์ของนักท่องเที่ยว และถูกรถเฉี่ยวชนโดยไม่ได้ตั้งใจ
เขาคงไม่เชื่อเราหรอกครับ มันอยู่ที่สำนึกของแต่ละคนมากกว่าครับเพราะว่าทางนี้เขาก็แจ้งแล้วประชาสัมพันธ์แล้วว่าห้ามในเรื่องของการให้อาหาร นะครับเพราะอาจจะมีในเรื่องของถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็คงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มากกว่า ให้เขาทำการตักเตือน
สัตว์ป่าที่ให้อาหารบ่อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะเคยชิน คือคงจะแบบว่าเอ้ยกลายเป็นว่ามาบ่อยๆก็คงจะแบบ เข้ามาในเมืองมากขึ้นไม่อยู่ในป่าแล้วก็รู้ว่าเอ้ยในป่าไม่ค่อยมีอาหารก็มาข้างนอกดีกว่าคนให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คงได้แก่คิดในใจนะครับว่า ทำไมเขาถึงไม่เชื่อฟังในสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาเตือน เพราะว่าเข้าใจว่ามันจะทำให้ระบบนิเวศมันเสีย
เสียงสะท้อนของนักท่องเที่ยวหลายคนไม่เห็นด้วย หากนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามของอุทยาน ที่ห้ามไม่ให้อาหารสัตว์ป่าโดยเด็ดขาด แม้นักท่องเที่ยวจะพบเห็นริมถนน หรือบริเวณโดยรอบที่พัก การให้อาหารสัตว์ป่าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหากิน และเป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิต การขับขี่รถในเขตอุทยาน ไม่ควรขับรถด้วยความเร็วสูง อาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สัตว์ป่าอาจได้รับอันตราย บาดเจ็บหรือตายหากถูกรถเฉี่ยวชน ห้ามขับรถเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เวลาขึ้นมาเที่ยวเนี่ยให้ดูเขาอย่างเดียว แล้วก็ช่วยขับรถให้ระมัดระวัง ห้ามให้อาหารเขาโดยเด็ดขาด เพราะว่าจะเดือดร้อน กับทุกๆคนที่ขึ้นมาตามหลังที่คุณให้ ทั้งสัตว์จะโดนรถชนตาย ไม่ออกหากิน แล้วก็ไม่กินอาหารป่า เพราะว่ารสชาติเขาจะต่างกัน
หากพบเห็นช้าง หรือโขลงช้างลงหากินบนถนน ให้สังเกตช้างว่าปกติหรือหงุดหงิดจากการถูกรบกวนหรือไม่ ควรจอดรถในระยะที่ปลอดภัย ไม่น้อยกว่า 30 เมตร รอจนกว่าโขลงช้างจะหลบเข้าข้างทาง หากช้างเดินเข้าหารถ ให้ค่อยๆถอยรถห่างออกจากจุดที่ช้างเดินจนปลอดภัย ไม่ควรเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟกระพริบไว้ ไม่ควรบีบแตร ให้ติดเครื่องรถยนต์ไว้เสมอไม่ควรจอดรถดูช้าง หากเห็นว่าปลอดภัย จึงเคลื่อนรถผ่านไป
เคยเจอครับ แต่ก็จะต้องจอดให้เขาไปก่อน ครับ เขาถึงจะ ไปต่อได้
ยังไม่เคยเจออะค่ะเจอแต่ช้างในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือรู้ว่าเขาเป็นมิตรแต่ถ้าช้างป่าก็เราก็ฟังข่าวบ่อยๆเนาะแล้วเราก็เออคงจะไม่เข้าใกล้มากคงจะยืนอยู่ ดูอยู่อย่างห่างๆอะค่ะ
นักวิชาการป่าไม้บอกว่า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นพื้นที่ของสัตว์ป่า นักท่องเที่ยวเป็นผู้มาเยือน หรือมาเป็นแขกของสัตว์ป่า จะต้องให้เกียรติสัตว์ป่า หากพบเห็นช้างป่าอยู่ริมข้างทาง สามารถแจ้งป้อมยามตามจุดต่างๆได้ นักท่องเที่ยวสามารถศึกษาข้อมูลจากจุดบริการ และควรปฏิบัติตามป้ายเตือนต่างๆ
ว่าถ้าเกิดมีช้าง อยู่ตามถนน ทางเราจะมีเจ้าหน้าที่ชุดระวังภัย ที่จะออกไปคอยอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเวลารถติดช้าง เพื่อป้องกันช้างที่ได้รับอันตรายจากนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวจะได้รับอันตรายจากช้างครับคือเราจะมีจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้ครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะพบเจอป้ายเตือนต่างๆติดอยู่ทั่วบริเวณ สำหรับคำแนะนำข้อควรปฏิบัติเมื่อพบช้างหรือสัตว์ป่า ควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่ารวมไปถึงอันตรายที่อาจจะเกิดกับนักท่องเที่ยวได้ค่ะ ข้อห้ามตามป้ายเตือน หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม อาจส่งผลกระทบกับสัตว์ป่าและธรรมชาติได้ นักท่องเที่ยวต้องช่วยกันดูแล ตระหนัก และให้ความสำคัญ รักษาธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสัตว์ป่า พงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน